ผมเพิ่งออกกลับจากการออกกำลังกายนะคุณอีกนะ กลับมาล่าสุดเนี่ยนะครับผมก็ บอกน้องผมว่า เนี่ย มึงเห็นไหม ถ้าเราสามารถรู้ตรงนี้ได้วิ่งขึ้นไปเราขายแล้วก็ได้กำไร พี่ว่ามันก็เป็นอาชีพที่ดีว่ะถ้าเราถูกทางแล้วมีความรู้เนาะแล้วผมก็เลยบอกน้องผมว่า มึงเชื่อพี่ไหม ว่าพี่เนี่ยอยากจะสอนวิธีนี้กับทุกๆคนเลย เพราะผมรู้ว่า มันนำมาซึ่งเงิน ที่เป็นที่ต้องการของทุกคนและมันสามารถไปเลี้ยงชีพคนอื่นได้ แต่ผมก็จะบอกว่า ตัวผมไม่สามารถจะทำได้ขนาดนั้น เพราะด้วย ตลาด ด้วย กฎของเกมการเงินอะไรต่างๆเมื่อทุกอย่างมันแพ้ไป 100% ทุกอย่างมันก็จะใช้ไม่ได้เนี่ย ผมกำลังจะบอกเพื่อนๆว่า ในตลาดหุ้นเนี่ยนะครับ มันมีคนจิตใจดีเต็มไปหมดเลยในทุกๆคน ทีเนี้ย ในการจิตใจดีเนี่ยเวลาความคาดหวังที่เราเข้ามาเนี่ยนะครับ ความจิตใจดีนั้นเนี่ย เวลาเราอยู่ไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะเห็นสัจธรรมของตลาด แต่ถามว่าสัจธรรมนั้นเนี่ย มันจะทำให้เรารู้สึกว่า โอ้โห ทำไมมันเป็นอย่างนี้วะทำไมมันเป็นอย่างนี้ทำไมเป็นอย่างนี้วะ ผมกำลังจะบอกเพื่อนๆว่า มันเป็นธรรมชาติครับ ทีเนี้ย ในการเป็นธรรมชาติเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการที่ คนหนึ่งอยากจะกระจายความรู้ธรรมชาติของคนที่มีดีปะปนอยู่ในตลาดและธรรมชาติของคนที่ไม่ดีอยู่ในตลาด แต่เราอะครับ สุดท้ายอะเราต้องพยายามเลือก คัด แล้วก็ลงมือทำ แบบที่เราเข้าใจว่า มันเป็นแบบนี้แหละ ถ้าผมจะพูดในกำปั้นภาษาทุบดินว่า ก็เพราะเป็นแบบนี้ เราเลยต้องปรับตัวแบบนี้ เราจึงอยู่รอด กฎเกณฑ์นี้ นำมาซึ่งสัตว์บางชนิดตั้งแต่ยุคไดโนเสาร์ แล้วก็กลายเป็นครึ่งบกครึ่งน้ำแล้วก็รอดจนถึงทุกวันนี้ เพราะเป็นการปรับตัวว่าเกิดขึ้นแบบนี้ก็ต้องอยู่แบบนี้และก็ต้องทำแบบนี้ บางทีนะครับการที่เราเห็นในตลาดเนี่ยแล้วเราปฏิเสธในสิ่งที่มันเกิดขึ้นว่า หุยข่าวร้ายไม่ดูดีกว่า ข่าวดีมากไปไม่ดูดีกว่า หาหุ้นแต่กราฟสวย อย่างเดียวเชื่อในคำของอาจารย์อย่างมุ่งมั่นเชื่อในหนังสืออย่างมุ่งมั่นเชื่อในกราฟเทคนิคอย่างมุ่งมั่นสิ่งเหล่านี้แหละครับมันจะนำมาซึ่ง ทางที่อาจจะผิดในอนาคตหากเราไม่พยายามจะเอามาประยุกต์เป็นความรู้ของตนเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยครับตลาดเนี่ยมันเป็นธรรมชาติครับ ของการเรียนรู้ของมนุษย์ แต่ ไอ้ธรรมชาติเนี่ยแหละครับ ที่คนอ่ะมันไม่เข้าใจว่าตลาดอ่ะมันคือธรรมชาติมันก็เลยทำให้หลายคนไม่ประสบความสำเร็จ เพราะคุณเลือกที่จะเชื่อสิ่งนั้นอย่างบริสุทธิ์ใจ เช่นผมบอกคุณว่าเนี่ย ผมซื้อท็อป25ว่าเป็นอย่างนั้นเป็นนี้เป็นอย่างนู้นคุณเชื่อโอ้คุณศรัทธาคนนี้คนนี้ แต่เมื่อคุณเจอเคสต่อไปคุณเอาไปใช้คุณเอาไปใช้ไม่ได้ ผมพยายามจะบอกเพื่อนว่าคุณอย่าเชื่อใครเลย จนกว่าบทพิสูจน์นั้นมันจะผ่านการทดลองของคุณแล้วซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก แล้วก็เรียนรู้แบบนี้ไปเรื่อยๆผมแบ่งปันความรู้แล้วคุณเอาไปใช้แล้วผิดคุณก็อย่าโกรธผมคุณแค่ดึงด้านดีไป คุณเห็นว่าหุ้นตัวนี้ไม่มีธรรมาภิบาล คุณก็เรียนรู้ไปแต่ถ้ามันมีเทคนิคซื้อคุณก็ทำไปตามหน้าที่แต่ไม่ใช่ตอนที่เพจต่างๆลงข่าวว่าน่ากลัวน่ากลัวน่ากลัว คุณไปเชื่อคุณไปฟังลงต่ำๆคุณไม่เล่น พอวันหนึ่งกลับขึ้นมา35 40คุณไปซื้อ ผมถามอ้าวแล้วที่ความมุ่งมั่นของคุณที่คุณบอกว่าคุณจะไม่เล่นหุ้นแบบนี้คุณเล่นทำไมล่ะ นั่นก็คือการยึดติด เพราะฉะนั้นผมไม่เคยยึดติดกับหุ้นที่ดีและไม่เคยยึดติดกับหุ้นที่ไม่ดีไม่เคยยึดติดกับสิ่งที่บอกว่าเดย์เทรด 2-3 ช่องจะสร้างชีวิตได้อย่างไร ผมก็ไม่เคยยึดติดและผมก็ไม่เคยไปยึดติดกับการที่บอกว่าอุ้ยผมไม่ถนัดเทรดยาวจังเลยผมจะไม่ชอบผมจะต่อต้านไม่เคยครับ เราอยู่แบบ เป็นนิเวศนิเวศหนึ่งอะครับ ในนิเวศหนึ่งมันมีสัตว์หลากหลายมากเลย เราก็อยู่เป็นหนึ่ง item ในนั้นแล้วเราก็ปรับตัวโดยที่เราไม่ต้องรบกวนใคร โฟกัสเต็มที่ทำไปเรื่อยๆอย่าเชื่อใคร 100% อย่าไม่เปิดใจอะไรใดๆเลยและเราก็อยู่เรียนรู้ไปเรื่อยๆผมเชื่อว่า เนี่ยแหละครับมันคือคำว่าต้องรอดและรอดของจริงเพราะมันก็คือวิธีที่บรรพบุรุษเราอะ ดำเนินชีวิตมา ไม่ว่าจะตั้งแต่เทือกเขาอันไตแม่น้ำยังซีเกียแล้วก็มาอยู่แบบนี้ครับซึ่งมันเป็นวิถี ที่ มันเป็นปกติของมนุษย์จริงๆครับซึ่งมันเอามาปรับใช้ได้แบบ 100% ก็เลยอยากให้กำลังใจเพื่อนๆว่า ความรู้ที่เกิดมาจากวันนี้ก็เกิดจากกราฟที่มันเกิดขึ้นแล้วก็สอนเรา ความรู้จากการที่ผมเอามาพูดกับคุณอีกมาพูดกับเพื่อนๆก็เกิดมาจากความเสียหายในอดีตที่เอามาสอนเพื่อนๆเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นประสบการณ์ที่มีครับมันก็เกิดจากสิ่งที่มันอยู่ในตลาดแล้วให้เราเรียนรู้นะครับผมก็เป็นกำลังใจกับเพื่อนๆนะครับแล้วก็มันยากมันหนักหนาจริงๆครับ จนรู้สึกว่า ผมแม่งยากจริง เพื่อนๆจะเห็นว่าช่วงตลาดขาลงเนี่ยบางทีอ่ะโอเคผมจะให้ดูออเดอร์ผมเทรดอะไรยังไงไม่ใช่ว่าผมมีอีโก้ในการที่จะอะไรหรอกครับแต่กำลังจะบอกเพื่อนว่าผมเทรดอย่างนี้นะ ผมก็พยายามทุกวิถีทางว่าจะทำยังไงให้แบบ เอาไหวกันวะอะไรประมาณนี้เพราะมันยากจริงก็เป็นกำลังใจให้ครับก็เป็นกำลังใจให้ก็ติดตามคนอีกเนาะดูรายการที่มีประโยชน์หรือว่าอะไรใดครับก็ผมว่าเขาคง สุดท้ายคงทำให้เราผ่านไปได้ครับประมาณนั้นนะครับก็คุมความโลภคุมความกล้าความเสี่ยงให้ดีแล้วก็ มันก็น่าจะดีสักวันนะถ้าต้นทุนเรายังอยู่นะครับก็รักษาไว้ดีๆนะครับประมาณนั้น